อุฏฐาตาวินทเตธนัง แปลความหมายว่าคนขยันย่อมหาทรัพย์ได้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้จะพามาไหว้หลวงพ่ออุโมงค์ พระพุทธรูปสมัยเชียงแสนปูนปั้นลงรักปิดทอง มีขนาดหน้าตักกว้างสองเมตรแปดสิบเจ็ดเซน มีความสูงสองเมตรเก้าสิบเก้าเซน มีอายุมากกว่าแปดร้อยปี ปัจจุบันหลวงพ่ออุโมงค์ประดิษฐานอยู่ภายในพระวิหารวัดสว่างอารมณ์ วัดนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลนครชุม อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร อยู่ใกล้กับวัดพระบรมธาตุกำแพงเพชร เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาไหว้หลวงพ่ออุโมงค์ภายในพระวิหาร นิมิตตังสาธุโรปานังกตัญญูกตเวทิตา ซึ่งแปลความหมายว่า ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายของคนดีนะครับ นี่นะ หลวงพ่ออุโมงค์ที่มีอายุมากกว่า แปดร้อย ปี เดี๋ยวพาเพื่อนๆดูใกล้ๆนิดนึง ส่วนด้านนี้จะเป็นพระพุทธไสยาสน์ภายในวัดสว่างอารมณ์ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้